ขอแก้มือเด็ดเพชรหนะครับ
มีโอกาส
ขออีกทีครับขออีกที
ขอแก้มือเด็ดเพชรหนะครับ
คาใจยังไงครับวันนั้น
โดนง่ายไปอันนั้นโดนหัวใจ
โดนเงี้ย อ๋อ
ได้กินหัวใจมาแล้วขออีกหน่อยขอเด็ดเพชรอีกครั้ง
กินหัวใจมาแล้ว
กินหมดแล้วขออีกครั้งเด็ดเพชรอ่ะ
อ๋อ ขออีกครั้งนะคาใจฮะพี่
คาใจครับมันนอนง่ายเกินไปยังไม่เคลียร์เลย
อ่ะพูดถึงเจอคู่ชกคนต่อไปเลยไฟหน้าเลยแล้วกันเจอกับเดชเพชรได้ไหม
ก็
เต็มปากเลยพูดเต็มปากเลยมึงอ่ะ
ไม่แน่ใจ
ไฟหน้าเลยใช่ไหม
ได้ครับ
มาพี่ว่าพี่เจอใครป่ะ
ไฟหน้านะ
แก้มือเลย
เจอกับเสาเอก
เจอพี่เสาเอก
เอาเอก ไอ้นั่นชนะสอง้
โอ ไอ้เสาเอก comeback เสาเอก comeback กลับมา อ่ะพูดถึงไฟนี้นิดนึงอ่ะไฟนี้นิดนึงเป็นยังไงบ้างเจอเพชรสีทองประกบมา
ไม่ได้เสาเอกเจอเพชรสีทองก็ได้นะ
แต่
เจอกับเพชรสีทองยังไงบ้าง
ในศึกยังมีเยอะนะ ในศึกไม่ยังดีใจ
ก็
รอบที่สอง
โดนยังมีตัวต่อเยอะอยู่
รอบที่สองใช่ไหม
ใช่ครับ
ไฟแรกชนะเขายังไง
เบียดเหมือนกันนะครับ
เบียร์เลยไฟนี้ขาดนะ พูดถึงต้นๆนิดนึงเป็นรองเขาเหมือนกัน
ขึ้นมาก็เป็นรองนะครับ
เกิดอะไรขึ้นครับ
แพ้ฝีมือเขาครับ
ชนะแน่นอน
แล้วเรามามั่นใจเลยช่วงยกไหน
3 4ครับ
ยกสามยกสี่ในช่วงหมดยกสี่เป็นไงช่วงปลายยกทำอะไรเขา
ก็ต่อยหมัดครับรัวหมัดแล้ว
มีอาการเลยตอนนั้นเริ่มอุ่นใจยัง
ครับผม อุ่นใจครับ
อุ่นใจแล้วยกสุดท้ายเป็นยังไงบ้าง
ก็ ยกสุดท้ายไม่ได้ออกอะไรมากครับ
พอเขาไม่เดินแล้วเราอุ่นใจไหม
ครับผม
อุ่นใจเลยแล้วโดยรวมพอใจผลงานไหมไฟนี้
ก็โอเคครับพอใจครับ
ดีที่มึงกล้าต่อยหมัดมีจุดไหนไหมที่ต้องกลับไปแบบแก้ไข
หมัดเร็ว ลูกแข็งแรงครับ
แข็งแรง เมื่อกี้พี่เลี้ยงบอกแล้วว่าอยากเจอกับเดชเพชรส่วนพี่นัทคนประกบอยากให้เจอกับเสาเอก
ใครก็ได้ครับ
ใครก็ได้น้ำหนักไหนครับที่ดีที่สุด
122ครับ
122อัดฉีดมีไหมครับวันนี้
ก็น่าจะ มีครับ
ประมาณเท่าไหร่ฮะ
ขึ้นไปเมื่อกี้สมมติให้30,000ครับ
เสียโบ๊ทให้30,000แล้วลูกพี่เราล่ะ
ที่ให้ 20,000 ป่ะ
เรา
น่าจะมีครับยังไม่แน่ใจครับ
ยังไม่แน่ใจ
ครับผม
อ่ะวันนี้ก็ทำสำเร็จแล้วอยากขอบคุณใครบ้างครับ
ขอบคุณครับ ก็เสียฟิวครับ
เขียนอะไรไปบอกเป้าหัวก่อน
ที่ไป
เอาหัวก่อนกู
ฝากแฟนมวยช่วยติดตามเราหน่อยฮะ
ก็ ฝากติดตามผมด้วยครับ